หนุ่มกรรชัย ฟังแล้วร้องเฮ้ย รู้ประวัติแท้จริง ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตกใจอาชีพ โหนกระแสวันนี้บอกเลยว่าตกใจจริงๆ เพราะช่วงตอนหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย ได้มีการโฟนอินคุยกับบีนามสมมุติ เพื่อนบ้านของอาจารย์ธนวัฒน์ กิจเจริญเวช หมอดูฮวงจุ้ยชื่อดัง ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ตอนนี้ หลังจากที่กำลังมีข้อพิพาทเรื่องการฉ้อโกง ซึ่งตอนนี้ผุดผู้เสียหายออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยบีนามสมมุติเพื่อนบ้านของอาจารย์ธนวัฒน์ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ได้ออกมาเล่าประวัติครอบครัวของอาจารย์ธนวัฒน์ ตี่ลี่ฮวงจุ้ยว่า สมัยก่อนคุณพ่อของอาจารย์ธนวัฒน์ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย เป็นคนขับแท็กซี่มาก่อน ส่งปลา ส่วนคุณแม่ขายแกง กระทั่งคุณพ่อได้มาเจอผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นซินแส จึงได้สอนศาสตร์การดูฮวงจุ้ยให้ เรื่องนี้คนแก่ๆในหมู่บ้านเขารู้กันหมด สมัยก่อนสมัยวัยรุ่นสักประมาณ ยี่สิบ ปีได้ อาจารย์คนนี้ดูเหมือนเป็นหัวโจกของแก๊ง สมัยนั้นเห็นเขายังเกเรอยู่เลย ทั้งการพนัน อีกทั้งยังเคยเปิดบ่อน ทั้งบ่อนและหวย แต่ตอนนี้ได้ปิดไปแล้ว ซึ่งเธอบอกว่าเธอเห็นตั้งแต่บ้านของอาจารย์ธนวัฒน์ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตั้งแต่ยังไม่รวย และเธอก็ยังสงสัยเหมือนกัน เพราะในโปรไฟล์ของอาจารย์ธนวัฒน์นั้นบอกว่าเป็นหมอดูตี่ลี่ฮวงจุ้ยรุ่นที่ สิบห้า มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกัน ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ พอเริ่มมีฐานะขึ้นมาก็ซื้อตึกอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน ส่วนวีรกรรมเยอะจนหลายคนในหมู่บ้านต่างสมน้ำหน้า ที่ได้เห็นข่าวที่เขาโดนออกมาเปิดโปง ยืนยันว่าเป็นอาจารย์คนนี้ เมื่อก่อนเขาตีขาวดูดีมาก แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ มีน้ำมีนวลขึ้น บีนามสมมุติยังบอกอีกว่า คนในหมู่บ้านไม่มีใครไปดูดวงฮวงจุ้ยกับเขาหรอก ซึ่งบ้านเขาตอนนี้ก็ยังขึ้นไปว่าเป็นบ้านซินแสอยู่จริงๆก่อนหน้านี้ตามข้อมูลที่สื่อหลายสำนักได้รับก็คือ อาจารย์ธนวัฒน์เคยเปิดเผยว่า ตนเป็นทายาทผู้สืบทอดศาสตร์การดูฮวงจุ้ยรุ่นที่ สิบห้า มาจากบรรพบุรุษ ได้รับการฝึกฝนจากพ่อ ซึ่งเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี โดยคำว่าตี่ลี่ไม่ใช่ชื่ออาจารย์แต่เป็นชื่อศาสตร์ แต่เดิมคนส่วนใหญ่มักคุ้นชินกับคำว่าฮวงจุ้ยเพียงอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วคนโบราณตั้งชื่อไว้เป็นสี่คำเต็มๆว่า ตี่ลี่ฮวงจุ้ย อย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัยบอกว่ามีคนไปเสิร์ชหาข้อมูลของตี่ลี่ฮวงจุ้ยรุ่นที่ สิบสี่ แล้ว แต่ก็ไม่เจอข้อมูล ซึ่งเรื่องนี้ทั้งทนายแก้วและทนายไพศาลบอกว่าถ้าพิสูจน์แล้วเจอตอใหญ่บอกเลยว่าโดนเรื่องการนำเข้าข้อมูลเท็จอีกด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ